ประเทศไทยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางความหลากหลายด้านพืชสมุนไพรของโลก ด้วยพืชพันธุ์กว่า สองพัน ชนิดที่มีสรรพคุณทางยา สมุนไพรไทยไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตำรับยาพื้นบ้าน แต่ยังเป็นรากฐานสำคัญของการแพทย์แผนไทยที่ได้รับการยอมรับและกำลังก้าวสู่เวทีระดับโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดตาก ซึ่งถือได้ว่าเป็นแหล่งพันธุกรรมพืชที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย สภาเกษตรกรจังหวัดตาก เล็งเห็นถึงศักยภาพของพืชสมุนไพรในจังหวัดตาก จึงได้นำเสนอแนวคิดการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการปลูกพืชเป็นยา ต่อภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ริเริ่มดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรชีวภาพ สมุนไพร และสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตาก ได้นำโครงการดังกล่าวมาขับเคลื่อนในพื้นที่ โดยให้เกียรติเชิญตัวแทนสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดตาก ร่วมบูรณาการดำเนินงาน หนึ่งในตัวอย่างความสำเร็จคือ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกพืชผักสมุนไพรบ้านหินโค้ ตำบลตากตก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนองค์กรกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดตาก ได้รับโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม ร่วมกันวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่ม และเลือกไพลเป็นสมุนไพรเป้าหมายในการพัฒนาเพื่อแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ครีมทาเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อย เพื่อยกระดับศักยภาพ สมาชิกกลุ่มได้รับองค์ความรู้ด้านการผลิตพืชสมุนไพรให้มีคุณภาพมาตรฐาน อาทิ การวางแผนการผลิต การปรับปรุงบำรุงดิน การบริหารจัดการกลุ่ม และการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดี โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานเกษตรจังหวัดตาก สถานีพัฒนาที่ดินตาก ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรตาก การศึกษาดูงานกระบวนการผลิตและแปรรูปสมุนไพรที่มีคุณภาพและมาตรฐาน ณ สวนสมุนไพร โครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ โรงพยาบาลค่ายวชิระปราการ เพื่อเรียนรู้การทำลูกประคบและยาหม่อง รวมถึงศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลนาโบด อำเภอวังเจ้า เพื่อศึกษาการเพาะปลูกและการแปรรูปเป็นโลชั่นกันยุง นอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านแผนธุรกิจจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ร่วมอบรมพัฒนาความรู้การทำแผนธุรกิจให้กับกลุ่มเกษตรกรด้วย กิจกรรมดังกล่าว มุ่งเน้นการพัฒนาชุมชน สร้างเยาวชนรุ่นใหม่ รวมทั้งพัฒนาด้านการตลาดออนไลน์ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และยกระดับเกษตรกรสู่การเป็นผู้ประกอบการที่มีความรู้ความสามารถ นำเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่มาใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจสมุนไพร ทั้งในด้านการผลิต การแปรรูป การพัฒนาสารสกัด คุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ การตลาด การบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์ ต่อยอดการดำเนินธุรกิจในเชิงพาณิชย์ เป็นการส่งเสริมแนวทางและทิศทางของสินค้าที่ตรงกับความต้องการของตลาด อันเป็นการสร้างโอกาสและเพิ่มรายได้จากผลิตภัณฑ์พืชสมุนไพรไทยในชุมชน ให้เกิดความมั่นคงในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมต่อไป